สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะอ๋อยก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะคะ มาดูนกกระสาขาวอีกแล้วค่ะ วันนี้นกกระสาขาวนะคะก็กำลังนะคะ ออกหากินออกมาหากินหาอาหารตรงนู้นค่ะ นี่เดี๋ยวอ๋อยจะ ซูมไปดูนกกระสาขาวนะคะ เมื่อกี้อ๋อยมาเนาะมันก็อยู่ตรงนี้เองค่ะ แต่ว่าพออ๋อยปั่นจักรยานมาเนาะแล้วก็เดินมาตรงนี้มันก็เดินไปเดินไปไกลจากที่อ่อยๆอยู่นะคะเนาะเดี๋ยว เราไปดูมันนะคะ แต่ไม่รู้ว่ากล้องมันจะซูมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตรงนู้นค่ะ นกกระสาขาว วันนี้ตรงนี้นะคะเนาะมันก็เป็น ทุ่งหญ้าของชาวไร่ชาวสวนนะคะ ที่เขามาเกี่ยว เขาเอารถ แทรกเตอร์หรือว่ารถไถอะไรมาเกี่ยวเมื่อเช้า คิดว่าก่อนเที่ยงนะคะเนาะ แล้วก็นกกระสาขาวเนาะ ที่อยู่ในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งของลุงฝรั่งตรงนู้นนะคะเนาะ มันก็ มา หาอาหารกินตรงนี้กันนะคะ เมื่อเช้านะคะที่อ่อยๆขับรถผ่านมาตรงนี้นะคะ โห เห็นเป็น 2-3 คู่ค่ะ แต่ตอนนี้มี1คู่ 2 คู่นั้นก็น่าจะ กลับไปรังมันแล้วนะคะ ตอนนี้อ่อยๆเนาะก็ยืนอยู่ตรงระหว่างหมู่บ้าน2หมู่บ้านของลุงฝรั่งนะคะเนาะตรงนู้นค่ะ ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งของลุงฝรั่ง แล้วก็ มาฝั่งนี้นะคะ ก็เป็น หมู่บ้านของลุงฝรั่งนะคะ ที่ ลุงฝรั่งอยู่ มีบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ ตรง บริเวณรอบๆนะคะเนาะก็เป็นไร่เป็นสวนของชาวไร่ชาวสวนตรงนี้ก็เป็น ไร่ทุ่งหญ้าของชาวไร่ชาวสวนเนาะที่เขาปลูกแล้วก็จะเกี่ยวเอาไปให้วัวของเขานะคะเนาะแล้วก็เขาอาจจะ เกี่ยวแล้วก็เอาไปขายอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าเก็บไว้ให้วัวของเขาในฤดูหนาวค่ะเนาะฤดู winter นะคะเนาะ ตรงนี้ค่ะ ก็เป็น ทุ่งหญ้าค่ะเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันตรงนี้ ปีที่แล้วอ่อยๆเห็นเขามา เกี่ยวเช้านะคะ แต่ตอนนี้ปีนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขายังไม่เกี่ยวเขาปล่อยให้หญ้ามันแก่แล้วนะคะ แต่ตรงนี้หญ้ายังอ่อนๆอยู่นะคะ คิดว่า เขาอาจจะเกี่ยวไปแล้วนะคะ เกี่ยวหญ้านี่เนาะเอาไปให้วัวของเขาคิดว่าน่าจะเกี่ยวไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าดูหญ้ามันดูลักษณะอ่อนๆอยู่นะคะเนาะ แต่ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเกี่ยวมาแล้วครั้งหนึ่งหรือว่า วันนี้ที่เขาเกี่ยวเป็นครั้งที่สองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่เลยเมื่อตะกี้นะคะเขาก็เอารถไถเนาะเอารถไถมากลับด้านของหญ้านะคะเนาะให้ตากให้มันแห้งค่ะเนาะอ่อยๆก็มาไม่ทันค่ะเห็นเขาขับออกไปนู่นก็เลยโอ้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยค่ะเอาไปไหนแล้วนกกระสาขาวเฮ้ยนี่เห็นไหมคะเนาะ มันก็กลัวเราอยู่นะคะเนาะเวลาเรามาอยู่ใกล้ๆมันนะคะมันก็เดินออกไปเดินห่างออกไปนะคะ นู่นค่ะท่านผู้ชมคะ นกกระสาบินอยู่มันบิน ขึ้นไปนู่นแล้ว ก็นึกว่ามันอยู่ ก็นึกว่ามัน เดินไปตรงไหนแล้วก็อีกตัวหนึ่ง อ๋อ ตรงนี้ค่ะอีกตัวหนึ่ง นี่ค่ะมันเป็นคู่กันค่ะเนาะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงรังนกรังไหนนะคะ รังของมันเนาะ ในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งของลุงฝรั่งนะคะมันก็จะมี3รังค่ะ3รังนกกระสานะคะ เดี๋ยว วันอื่นค่ะเนาะคลิปวิดีโออื่นหน่อยๆก็จะไปถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะว่า มันมี3รังนะคะที่มีใน อีกหมู่บ้านหนึ่งของลุงฝรั่งตรงนี้นะคะในหมู่บ้านชนบทบ้านนอกชนบทในเยอรมันนี่นะคะ นี้น่าจะเป็นข้าวสาลี่อีกประเภทหนึ่งนะคะอ่อยๆก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นข้าวสาลี่ประเภทไหนมันมีหลายอย่างมากเลยค่ะข้าวสาลี่นี่เนาะ อันนี้อ่อยๆน่าจะคิดว่ามันน่าจะเป็นข้าวดิงเคิลนะคะ ข้าวสาลี่ที่มีชื่อว่าดิงเคิลนะคะ ท่านผู้ชมคะอ่อยๆพา มาดูเนาะชมบรรยากาศวันนี้นะคะทุ่งข้าวสาลีที่หมู่บ้านชนบทบ้านนอกชนบทกันที่ในเยอรมันนี่นะคะที่เขตบาเยิร์นนะคะทางตอนใต้ของเยอรมันค่ะตอนนี้เนาะทุ่งข้าวสาลีตรงนี้นะคะก็แบบเหลืองแล้วก็ แก่ ขึ้นมาเยอะมากแล้วค่ะก็คือแก่แล้วนะคะตอนนี้เนาะแต่ว่าก็ยังใช้เวลาอีกนะคะเพราะว่าลำต้นมันนะคะก็ยังแบบเขียวๆแล้วก็เหลืองๆอยู่ค่ะต้องประมาณอีกสัก ครึ่งเดือนหรือว่าอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะเกี่ยวได้แล้วนะคะตรงนี้นะคะเนาะก็ยังใช้เวลาอีก นะคะแต่บางที่นะคะเขาก็แบบ เกี่ยวไปแล้วนะคะตอนนี้เนาะบางที่นะคะที่ อ่อยๆคิดว่าน่าจะเป็นข้าวบาเล่ค่ะน่าจะเป็นข้าวบาเล่เนาะที่เขาเกี่ยวกันตอนนี้นะคะเนาะเพราะว่าเขาข้าวบาเล่เนี่ยค่ะเนาะเขาก็จะรีบเอาไปทำเบียร์นะคะเนาะที่แถวหมู่บ้านตรงใกล้ๆนี้ก็มีโรงงานทำเบียร์นะคะ ก็เขาก็น่าจะเกี่ยวเอารีบไปทำเบียร์อะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าข้าว บาเล่นี่ค่ะเนาะมันอ่อยๆรู้สึกว่ามันจะแก่ไวกว่าทุกข้าวอื่นๆนะคะ ข้าวสาลี่อะไรก็จะ แก่ช้า ตามลำดับอะไรไปนะคะเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าอ่อยๆจะเจอทุ่งข้าวบาเล่อีกหรือเปล่าหรือว่าเขาเกี่ยวไปกันหมดแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวไปดูไปปั่นจักรยานไปเลาะดูกันนะคะว่ามันยังมีทุ่งข้าวบาเล่ กันอยู่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูทางนู้นเนาะฝั่งนู้นนะคะ ตรงข้างหลังอ๋อยนี่นะคะก็เป็นทุ่งข้าวสาลี่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งข้าวสาลี่แบบธรรมดานะคะเนาะมันจะเตี้ยๆแบบนี้ค่ะที่เป็นข้าวสาลี่แบบธรรมดานะคะตอนนี้มันก็ เหลืองแล้วค่ะเหลืองแล้วก็ยังไม่แก่จัดนะคะ ต้นมันก็ยังเป็นสีเขียวเหมือนกันอยู่ค่ะตอนนี้เนาะตรงนี้นะคะยัง เริ่มเหลืองๆแล้วก็สีก็ยังไม่แห้งยังไม่แก่ เยอะค่ะก็ประมาณนี้อยู่ค่ะเนาะต้องใช้เวลาอีกนะคะทุ่งข้าวสาลี่ค่ะทุ่งข้าวสาลี่จะมีหลายประเภทมากเลยค่ะอ่อยๆก็ ยังแบบสับสนอยู่นะคะตอนนี้ขออภัยด้วยค่ะถ้าอีกหน่อยเนาะถ้าแบบ ชินแล้วก็รู้จักแน่นอนแล้วนะคะเนาะก็จะ บอกกับท่านผู้ชมเนาะจะได้รู้แล้วก็ได้บอกว่าอันไหนข้าวสาลี่มันเป็นประเภทไหนจริงๆนะคะแต่อันนี้ก็เป็นข้าวสาลี่ค่ะก็เป็นข้าวสาลี่ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นข้าวสาลี่ประเภทไหนนะคะเนาะก็ขออภัยด้วยค่ะ ตรงข้างหลังอ๋อยๆนี่เนาะก็เป็นทุ่งข้าวบาเล่นะคะเนาะที่เขายังไม่ได้เกี่ยวค่ะ โหตรงนี้เขายังไม่ได้เกี่ยวนะคะท่านผู้ชมคะข้าวบาเล่ค่ะทุ่งข้าวบาเล่ตอนนี้ก็แก่มากเลยค่ะ แก่เต็มที่จริงๆแล้วค่ะเพราะว่าลำต้นมันก็แบบ เป็นสีแห้งแล้วก็สีแก่มากเลยค่ะตรงข้างหลังอ่อยๆนี่ค่ะเนาะบางที่เขาก็เกี่ยวกันไปแล้วแต่ตรงนี้เขายังไม่เกี่ยวค่ะยัง ให้อ๋อยได้เห็นอยู่นะคะเนาะได้ มาถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะตรงนี้เนาะทุ่งข้าวบาเล่นะคะที่ยังไม่ได้เกี่ยวเนาะยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะคะปีนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งข้าวบาเล่เหมือนกันค่ะ มันก็ แก่เต็มที่แล้วนะคะเนาะที่เกี่ยวได้แล้วนะคะแต่ตอนนี้เขายังไม่เกี่ยวเลยค่ะตรงนี้เนาะ นี่ก็อยู่ตรง ข้างๆหมู่บ้าน บ้านนอกชนบทของลุงฝรั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นะคะวันนี้เนาะอ๋อยก็พาท่านผู้ชมลัดเลาะดูรอบๆบริเวณพื้นที่นะคะเนาะทุ่งข้าวบาเล่ข้าวสาลีที่บ้านนอกชนบท ในเยอรมันของลุงฝรั่งที่อยู่กันที่ในเยอรมันนี่นะคะท่านผู้ชมคะยังไงก็ขอขอบคุณเนาะที่ท่านผู้ชมนะคะที่คอยติดตามรับชมคลิปช่องอ๋อยๆนะคะเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ